หมดเร็วมากไม่ถึงหนึ่งนาทีหมดแล้วจริงๆอืม
ม ใช่ มันลุ้นดีนะ โห ทำไมมัน <laughs> เมื่อกี้มันตัดไลฟ์แป๊บหนึ่ง
มันเป็นเครื่องใหม่นะคะ
อืม
มันจะถ่ายโอน
ขออนุญาตนะบอส
ว่าไงจ๊ะ
ขอแพ็คให้ดูออเดอร์หนึ่งได้ไหม
ได้มา
จากคนที่สั่งอันนี้แอดมินคะเชิญค่ะเอากล่องมาค่ะ
มา
ขอรอบหนึ่งนะ
ใช่ครับได้เลยมา
ขออนุญาตแพ็คเลยจะให้ดูว่าแพ็คยังไง
ยินดี
ให้บอสดูเลยบอสเป็นพยานนะ
หรือหรือหรือเอางี้อ่าวันนั้นเดี๋ยวผมแพ็คให้อันหนึ่งเอาไหมแต่ว่าผมแพ็คไม่เคยแพ็คเป็นนะแพ็คไม่เป็น
ได้ บอสถ่ายไว้เลยนะ
ได้
ต้องเป็นคนนี้นั่นนี้นั้น
งั้นไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
เออ
จะไปถ่าย
อ๋อ
ผัวกูงงแล้ว อ่ะขออนุญาตแพ็คเลยนะแพ็คหน้าไลฟ์เลย
เราเนี่ยคนไทย
ใครอยากได้ให้เฟิร์สแพ็คหน้าไลฟ์เฟิร์สกับบอสแพ็คหน้าไลฟ์บอกว่าแพ็คหน้าไลฟ์มา
เขาแนะนำให้เอาตะกร้าลงด้วยเวลาถ้าถ้าเราไม่ได้ขายของหรอ
ตอนนี้เราขายไงแม่
อ๋อเออใช่เราขายของอยู่นะ
เออตอนนี้เราขายอยู่เอางี้นะสองร้อยตะกร้ากับการที่ทุกคนดูนะทุกคนดูนะใส่ให้ไปเลยแบบจริงๆจังๆเอางี้สองร้อยตะกร้าใครจะกดกดเลยค่ะสองร้อยตะกร้าใครจะกดกดเลย่เอาสีอะไรบอส
ใช
สีฟ้าเราเรามีอีกเครื่องไหมคะ
อืม เอาสีที่แม่ค้าชอบสิ
มีเอาเอาเครื่องตรงนู้นมาก็ได้ค่ะ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่
มีเยอะมากบอสในสต็อกคือมีเยอะมาก
ใช่คือจริงๆไม่ใช่แค่ในนี้นะ
ไม่ได้ในนี้
บอกเลยว่า ครอบไก่
เออ
หลายอันแน่นอน
อ่ะ
แพ็คหน้าไลฟ์ได้เลยนี่เราจะแพ็คหน้าไลฟ์ได้เลยครับทุกคนทุกคนจะได้เห็นว่า
แพ็คหน้าไลฟ์กำลังนะคะ กำลังนะคะแพ็คหน้าไลฟ์ให้ดูเลยอ่ะทุกคนขาขอนะสองร้อยตะกร้าใครจะกดกดเลยมาสองร้อยตะกร้าใครจะกดกดเลยเริ่มนะคะ
คือคือแบบบอกเลยว่าคือถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ยนี่ คือแบบบางคนไม่เชื่อ
อืม
ผมขออย่างนี้เลยนี่
อะไรวะ
คือจริงตอนแรกเป็นอย่างนี้นี่อย่างนี้ปุ๊บทุกคนแบบเอ้ยไม่เชื่อว่าแบบจะให้จริงหรือเปล่าไม่นี่เราทำอย่างนี้เลยนี่
เออ เออ
งงอ่ะ
งงอยู่
ยืนยัน
อ๋อ
โอ้
โอ้
ผมขอ
เหลือแค่สีนี้
นี่ เอ้ยมีคนเก็ตเห็นไหมเนี่ยมีคนเก็ตเนี่ยยืนยันเนี่ยเห็นไหมโอ้
ร้อยเก้าสิบเจ็ดตะกร้ามาสีเขียวนะมาเอาเอาสีดำดีกว่าค่ะชอบสีดำ
ใช่เอาละมามา
อ่ะสีดำนะพร้อมนะนี่นี่นี่มีหลายเครื่องไม่ต้องกลัวลูกค้ามีหลายเครื่องไม่ต้องกลัว อ่ะนี่นะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยซ้ำสีดำนะคะลูกค้าขาสองร้อยตะกร้าเชิญกดนะ ให้อีกเก้าสิบเก้าเซตพอค่ะใครทันคือทันเดี๋ยวแพ็คให้ดูหน้าไลฟ์เลยใครทันคือทันหนึ่งสองสามกดค่ะเดี๋ยวให้บอสแพ็คเลยบอสบอกแพ็คไม่เป็นแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องแพ็คให้เป็นนะคะ
มาครับ
มันต้องแพ็คให้เป็นอ่ะร้อยตะกร้าสองร้อยตะกร้าเชิญค่ะสองร้อยตะกร้าเชิญค่ะรีบกดสั่งรีบกดซื้อเดี๋ยวนี้อ่ะขออนุญาตแพ็คให้ลูกค้าดูนะคะ อีกแปดร้อยแปดสิบแปด ร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบสอง ร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบสาม ร้อยหกสิบเจ็ดเซตค่ะ บีปริ้นออเดอร์ได้เลยนะคะขอออเดอร์หนึ่งค่ะปริ้นมาเลยค่ะ
มาครับ
ร้อยห้าสิบหกเซตค่ะเครื่องจริงนะคะไม่โมเดลไม่กล่องเปล่านะคะเครื่องจริงไม่โมเดลไม่กล่องเปล่านะคะไม่ใช่เป็นพี่น้องกันค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะอุ้ยหน้าหน้ากูเหมือนมึงเหรอวะ
โอ้ ก็ดี
หมายถึงกูเป็นพี่เหรอ
เราสวยหล่อนะไม่ใช่ดู
มึงอะเป็นพี่กู
ก็ได้เอาจะให้กูโตอย่างเดียวเลยเหรอ
กูเพิ่งอายุแค่แบบ
เออโอเคเบบี
เออนะคะ ร้อยสี่สิบเซตค่ะ ร้อยสามสิบเจ็ดเซตค่ะอ่ะเตรียมตัวแพ็คนะเวลาแพ็คเราต้องใส่ bubble ด้วยบางทีก็เป็นการ์ดบางทีก็เป็นกล่องถ้าหน้าไลฟ์อาจจะเป็นแบบนี้ไปเลยแต่ถ้านอกไลฟ์ก็คือ glass นะคะร้อยสามสิบสี่เซตค่ะ เร็วๆเลยแม่เร็วๆขออนุญาตแพ็คนะคะ
อืม
ร้อยสามสิบสองเซต โหสีดำสวยมากใครชอบสีดำต้องกดนะใครชอบสีดำกดเดี๋ยวนี้เลยร้อยยี่สิบเก้าแล้วโหว่าทำไมมันไวจังวะ ร้อยยี่สิบเก้าเซตแล้วเร็วๆร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า เร็วเร็วแม่สีดำ iPhone สิบหก สีดำร้อยยี่สิบแปดจิกเครื่องละ สามหมื่น บาท
เข้ารหัสเลยกัน
สั่งสมนี้นะคะ สั่งสมนี้นะคะ
อืม มา
สั่งสมนี้นะคะเอาไปค่ะแม่อีกร้อยสิบหกตะกร้าค่ะ เออ
ไม่บางทีมันอาจจะ เราห่อให้มันสวยๆดิ
เออเออเอออ่ะอ่ะมึงมา เออก็
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เหลืออีกเจ็ดสิบห้าเซตค่ะลูกค้าค่ะ iPhone สีดำนะคะ iPhone สีดำนะคะเร็วๆค่ะเจ็ดสิบสามเซตค่ะ เจ็ดสิบสามเซตค่ะเร็วค่ะเจ็ดสิบสามเซตค่ะเร็วค่ะ
ผมขอเซตนะครับ
อะไรนะ เล่นมุกอีกแล้วเหรอ
เออ อย่าไปพูดเลย
เล่นมุกอีกแล้วเหรอ เอออะ
เออ
เจ็ดสิบสามเซตกดด่วนเลยค่ะ
คือจริงๆเราแบบตอนแรกทำไม่เป็นหรอกแต่ตอนนี้ทำไปแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ย ทำไปแล้ว
เจ็ดสิบสองเซตค่ะเจ็ดเอ็ดค่ะ สั่งซื้อวันนี้อ่านตามที่แอดมินปักหมุดนะคะ ใช่ รอรีวิวได้เลยค่ะลูกค้าบอกแล้วว่าจริงคือจริงจึ้งคือจึ้งไม่จกตาและถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปอย่าลืมแท็กบอสแท็กเฟิร์สมาด้วยนะจะได้ไป repost ให้เนาะจึ้งๆเนาะแม่เนาะ
ใช
เอางี้ลูกค้าหกสิบแปดตะกร้าสุดท้าย
่
หกสิบแปดตะกร้าสุดท้ายหกสิบหกตะกร้าสุดท้ายค่ะหกสิบหกตะกร้าสุดท้ายเนี่ยสั่งสมค่ะหกสิบหกตะกร้าสุดท้ายครีมใช้ยังไงทาผิวหน้าค่ะลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงหน้าขาวใสหน้ามีออร่าโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะห้าเก้าค่ะเหลือห้าสิบเก้าเซตเท่านั้น ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า เร็วนะห้าสิบห้าเซต
เฮ้ยขำขำด้วยเหรอขำ
เออเออเออ ห้าสี่
<laughs>
ห้าสิบสามเซตสุดท้าย ห้าสิบสองเซตค่ะ
เอ้ย
ห้าสิบสองเซตสุดท้ายค่ะ เร็วนะคะรีบกดนะคะห้าสิบสองเซตสุดท้ายนะคะห้าสิบเอ็ดเซตค่ะ
มันไปด้วย
สี่สิบแปดค่ะ สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบห้าเซตค่ะ สี่สิบสี่เซตค่ะสี่สาม สี่เอ็ด สี่สิบเอ็ดเซตกดตะกร้านะสี่สิบเซตค่ะ สามเก้าเหลือแค่นี้แล้วนะสามเก้านะคะสามแปดค่ะถ้าถามว่ามีใครเคยได้ไหมนู่นนี่นั่นแม่ไปดูรีวิวได้เลยเฟิร์สกูต้าวิงนะคะที่สุดของที่สุดอีกสามสิบห้าเซต สามสิบห้าเซตเท่านั้นเร็วเลยค่ะ สีดำนะที่เรากำลังแพ็คอยู่คือสีดำ iPhone เครื่องละ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก iPhone เครื่องละ สามหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกที่เราแพ็คอยู่คือสีนี้นะอันนี้เลยนะอันนี้เลยนะลูกค้าขา สามสิบสามเซตค่ะ สามสิบสองค่ะ สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดเซตสุดท้ายค่ะ เร็วนะคะสามสิบเอ็ดเซตสุดท้ายรีบกดสั่งรีบกดซื้อได้เลยค่ะยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเซตค่ะเร็วๆ
ยี่สิบเก้าเซตแล้วนะครับทุกคน
ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเซตเท่านั้นค่ะยี่สิบเอ็ดเซตค่ะ ยี่สิบเอ็ดเซตค่ะ นี่คือครั้งแรกของบอสนะคะ
เออ เออเดี๋ยวมันก็ได้แหละมันคนเรา
บอสมึงทำนี่กูอยากให้ทุกคนเห็นตอนเวลามึงทำมากเลยอ่ะ
คนเราก็ต้องหัดทำ
เออ นี่นะคะบอสใช้ที่ตัดเทปนะคะทุกคนอย่าบอกมันนะอย่าบอกมันนะอย่าบอกมันนะ บอสที่ใช้เอ่อบอสใช้ที่ตัดเทปนะคะอย่าบอกมันนะทุกคนอย่าบอกมันนะว่าใช้ยังไงนะ
เออ
อ่านี่นะ professional
นี่ไงตัด
เออ
เออตัด <laughs> มันห่อยาดิ
ใช่ไหม เออ อีกสิบหกเซตสุดท้ายค่ะ
นี่
สิบหกเซตสุดท้ายค่ะเร็วๆค่ะสิบหกเซตสุดท้าย สิบหกเซตสุดท้ายสิบห้าเซตสุดท้ายเร็วๆเลยจ้าด่วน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 
อันไหน
สิบห้าเซตสุดท้ายอ่ะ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 พันอีกพันอีกพันอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบห้าเซตสุดท้ายเร็วๆรีบกดนะแม่
บอกเลยว่าการทำอันเนี้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่หน่วยสิบหรือร้อยหรือหมื่นนะ
เออ
หันอาหารไม่
แต่ว่าเป็นพัน
จริง
อันนี้คือกะเพราใคร
สิบสี่เซตสุดท้ายค่ะ
ฮานาฮานาเอาทุกกะเพรา
สิบสี่เซตสุดท้ายสิบเอ็ดเซตสุดท้ายนะคะ เออฝากพี่ๆช่วย support เพื่อนหนูหน่อยนะคะพอดีเพื่อนหนูแบบ
เอา
แต่ก่อน เพื่อนหนูใช้ชีวิตดีมากตอนนี้เพื่อนหนูต้องกลายมาเป็นคนแพ็คของค่ะพี่คือช่วย support เพื่อนหนูหน่อยนะคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ลำบากอ่ะ
เออ พนักงานใหม่ของหนูเองค่ะ
ใช่เราบอกเลยว่าห่อได้
คือคือจะบอกว่า เออ หนูจ้างชั่วโมงละหนึ่งบาทนะคะเพราะว่า มันน่าจะแพ็คชั่วโมงหนึ่งได้แค่ประมาณสองอันค่ะ
บ๊ายบาย
เออเออเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เออเออเออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แป๊บนึง
เออเออยังไม่เนียนยังไม่เนียน
ว่ามันอย่างนั้นเอง
เออเอาหลานกัน
อ้าว
อันน่าจ๋า
ก็เอาทุกราคาจะเอาทำไมเป็น
จะเอาคนนั้นพี่บอส เดี๋ยว เอาคนนั้นพี่บอสออกมาไม่ได้เหรอ
เหลือสิบตะกร้าจ้ะเหลือสิบตะกร้าเหลือสิบตะกร้านะจ๊ะเร็วๆจ้ะสิบตะกร้าเร็วๆทุกคนสิบตะกร้าด่วนๆเลยเร็วๆเปิดมาเลิศๆจึ้งๆอย่างนี้
ใช่สิบตะกร้าเท่านั้นทุกคน บอกเลยว่าเราจะห่อให้ทุกอันเลย
นี่นี่นี่ เปิดมาจึ้งๆ เปิดมาจึ้งขอบคุณพี่มาทีน่านะคะเปย์ดอกกุหลาบอีกแล้ว
พี่ทีน่าเหรอขอบคุณนะครับ
เลิศเลิศ
ใช่ วันนี้เรามีคนเปย์เยอะมากแล้วก็
อีกแปดเซตค่ะอีกแปดเซตค่ะเร็วๆค่ะอีกแปดเซต
แปดเซตอีกแปดเซตนะครับทุกคน
อีกแปดเซตคุณแม่ค่ะ iPhone สีดำของน้องนะคะเจ็ดเซตจ้ะ เจ็ดเซตจ้ะแม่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  คือปานีตมากนะคะอันนี้คือ
ครูการงานครูการงานจะต้องภูมิใจ
หกเซตค่ะ จริง ห้าเซตค่ะ ห้าเซตสุดท้ายแล้วนะคะ เร็วค่ะแม่
ครูต่ายครูต่ายจะต้องภูมิใจครูต่าย
จริง ห้าเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ห้าเซตสุดท้ายแล้วเด้อเร็ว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 แม่รีบกด เดี๋ยวปักหมุดให้ ไม่กล้าแกะเลยกลัวคนห่อเสียใจ
เอ้ยแกได้ ใครได้ไปฝากแท็กมาด้วยนะ
มึง มึงเป็นกูกูก็ไม่กล้าแกะนะเว้ย มึงดูแบบจริงจังมากอะการแพ็คอะหมดแล้วว่ะบอส
หมายถึงว่าเทป
ไม่ตะกร้า หมดแล้วมา
จริงเหรอหมดอีกแล้วเหรอ
มากูพร้อม
สองร้อย
ขอเพลงตึ้งๆนี้เพลงเขาเรียกว่าเพลงอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะเขาเรียกว่าเพลงอะไร
ตื่นเต้นเพลงฮะแบบเพลงขอเพลงตื่นเต้นเหรอ
ตื่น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 ลุ้นลุ้นอะเพลงลุ้นลุ้นอะเพลงอะไร
อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวนะ
แทม